สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้ค่ะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณคือชาวธาตุไฟเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ ห้าเหรียญค่ะ หกไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ Lover ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนก็ได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้สลับกันได้เนาะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณน่าจะเหมือนกับ อืม กำลังตาม ใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า หรือถ้าหากว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายตามเขา เขาก็อาจจะเป็นฝ่ายตามคุณก็ได้นะ แต่ในที่นี้ค่ะตามหน้าไพ่นะคะ มีคนนึงไม่สนใจนะคะ แต่อีกคนนึงก็ตามอย่างเดียวเลยนะคะ เนาะ เหมือนกับทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกสิ่งทุกอย่างให้นะคะ อีกคนนึงก็ไม่สนใจค่ะ ลันลานะคะ อยากจะไปไหนก็ไป อยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ ไม่ได้สนใจว่าจะมีอีกคนนึงที่คอยห่วงใยอยู่ข้างหลังนะคะ อืม เนาะ เอ่อ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความรักที่ เอ่ เราชอบเขาเขาไม่ชอบเรา หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขามาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขาแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปเครียด หรือว่าคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามการดูดวงผ่านช่อง YouTube ก็ยังเป็นการดูดวงแบบโดยรวมอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงวันที่ สิบหก ค่ะ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือ ดาบนะคะ ไพ่ใบที่สองได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่แฮงแมนค่ะและนะคะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะไม่รู้สึกว่าในเดือนเอ่อในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเอ่อพฤษภาคมนี้ตัวคุณจะไม่ยอมแล้วนะ เออ ถ้าหากว่าการที่คุณเอาใจใส่การที่คุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เขาไป แล้วเขาไม่สนใจเขา เขาเมินเฉยอะค่ะนะ เย็นชาชินชากับคุณมากนะคะ คุณ ไม่เอาแล้วนะคะ คุณเลือกนะคะที่จะ เอ่อ อาจจะเลือกที่จะ ต้องคุยกันแล้วแหละ อืม ความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่ามันยังนิ่งอยู่นะคะ คุณเริ่มมีความคิดละนะคะว่า จะเอายังไง ก็ต้องคุยกัน ไม่สนใจใช่ไหมนะคะ ถ้าไม่สนใจแล้วไม่ต้องการอยากจะมีกันอยู่ในชีวิตอยู่เนี่ย ฉันก็ขอให้โอกาสตัวเองเนี่ยได้ไปพบไปเจอกับ โลกใบใหม่แล้วนะ เออ จะ จะไม่อยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วนะ นะคะ มันจะมีการพูดคุย มันจะมีการ อ่า ตกลงกันเกิดขึ้นนะคะ ตกลงอะไรนะคะ ตกลงว่า เอ่อ จะเอายังไงดีนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ นะคะ จะไปต่อ หรือนะคะ จะ ถ้าจะไปต่อ ก็ต้องเอาใจใส่กันมากกว่านี้นะ ถ้าจะไปต่อ ถ้าอยากจะให้เราอยู่นะคะ ก็ ก็อย่าเมินเฉย ก็อย่าชินชานะคะ ก็อย่าทำตัวแบบนี้นะคะ ถ้า ไม่ต้องการอยากจะมี เราอยู่ต่อไปในชีวิต หรือว่าการที่เรา เอ่อ ตามเขาแบบนี้แล้วเขารู้สึกไม่โอเคนะคะ ก็ขอหัวใจเราคืนมา ขอความรู้สึกเราคืนมาแล้วนะ เออ ไม่ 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 ไม่ให้แล้วนะ ต่อไปนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เนาะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของ อ่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือ ไม้เท้านะคะ ไปแล้วนะ เอาคำใบที่สองค่ะ สอง ไม้เท้านะคะ หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Judgment นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะ ในอนาคตนะคะ ถ้าหากว่านะคะ คุณเลือกที่จะตัดสินใจเดินออกไป นะคะ ไม่บอกได้เลยนะนะคะว่าคุณตัดสินใจเลือกอนาคตของตัวเองเดินออกไปจากคนคนนี้นะคะ เมื่อคุณหันหลังเดินจากไป ไม่นานค่ะ ไม่เกินสามเดือน ไม่เกินหนึ่งเดือนถึงสามเดือน เขาจะกลับมาง้อคุณ เพราะว่านะคะ การที่ เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว ไม่มีใครคอยห่วงนะคะ ไม่มีใครคอยแบบหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ ไม่มีใครคอยเป็นห่วง ไม่มีใครมอบความรัก ไม่มีใครคอยสนใจนะคะ เขาจะรู้ตัวค่ะว่าเขาขาดอะไรไป แล้วเขาจะกลับมาขอให้คุณกลับไปหาเขาเหมือนเดิมนะคะ แต่ตามหน้าไพ่ไม่ได้บอกนะว่าคุณจะกลับไปหรือไม่กลับไป เพราะว่ามันเป็นในส่วนของอนาคตคุณสามารถที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็เลือกทางเดิน ชีวิตในเรื่องราวของความรักของคุณเองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่แปด เหรียญนะคะ สี่ดาบค่ะ หนึ่งไม้เท้าและเป็นไพ่เฮอร์มิตนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าคุณรู้นะคะ คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ที่ผ่านมาคุณรู้ว่าคุณทุ่มเทขนาดไหน คุณ ให้มากขนาดไหน คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจความรักหัวใจขนาดไหนนะคะ คุณพยายามขนาดไหน คุณรู้ และสิ่งที่คุณทำไป ถ้าหากว่าตอนนี้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ คุณถอยออกมาหนึ่งก้าวก่อน ไม่ไม่ได้บอกให้หันหลังนะ แต่ไม่บอกว่าให้คุณถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อที่จะมองภาพ ความสัมพันธ์กว้างๆได้เห็นชัดมากขึ้น แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณทำลงไป สิ่งที่คุณให้เขากับสิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาเป็นแบบไหนนะคะ มันคุ้มค่ากับการที่เราต้องเหนื่อย ต้องลงทุนหัวจิตหัวใจความรู้สึกมากขนาดนี้หรือเปล่า นะคะ ก็ลองดู ลองพิจารณาดูด้วยสติปัญญานะคะ แล้วก็ มองสถานการณ์ต่างๆในโลกของความเป็นจริงโดยที่ไม่เข้าข้างตัวเอง ไม่เพ้อฝันนะคะ ไม่ให้ความหวังตัวเองด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วคุณจะรู้คำตอบเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ คอยเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆค่ะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจของคุณให้แข็งแรงนะคะ มีสติอยู่กับตัวเอง รักตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ